ไม้รองเขาค่ะสำหรับไม้รองเขานี่ก็ชุดหนึ่งจะมีอยู่สี่ไม้หรือสี่ชิ้นสี่อันเด้อค่ะ ตามภาพจ้ะ นี่คือหนึ่งชุดค่ะสำหรับไม้รองเขาหรือไม้รองเขาค่ะ เอาไว้ทาใส่เสริมความแข็งแรงของตะกอฟืมเด้อค่ะ มีหลายขนาดค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เด้อค่ะสำหรับไม้ รองเขาหรือไม้รองเขาค่ะ ความยาวกับหนึ่งร้อยสามสิบเซนจะยาวค่ะ ท่านใดมีฟืมหน่อยก็เอาไปตัดใส่ครึ่งหนึ่งก็ได้เด้อค่ะ นี่คือไม้รองเขาหรือไม้รองเขาค่ะ ไม้รองเขารองเขาค่ะ มีสินค้าพร้อมส่ง ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายพื้นท้องมาได้เด้อค่ะสำหรับไม้รองเขาหรือไม้รองเขาค่ะ